สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่wavan Channel ในคลิปนี้น้ำว้าจะพาเพื่อนๆไปทำสติกเกอร์ใน Line แค่โทรศัพท์ก็ทำได้แล้วนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เดี๋ยวน้ำว้าจะพาเพื่อนๆไปทำสติกเกอร์กันเลยนะคะ เริ่มแรกเรากดเข้าไปในแอป Sticker Maker คือแอปนี้เลยค่ะ พอกดเข้าไปก็จะมีให้กดบวกนะคะ เดี๋ยวเราก็กดบวกเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะมีให้ตั้งสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งใส่ชื่อสติกเกอร์ลงไปเลยค่ะ พอตั้งชื่อสติกเกอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดคำว่าเสร็จสิ้นค่ะ จากนั้นก็กดบวกและก็กดว่าใช้รูปจากอัลบั้มค่ะ จากนั้นก็เลือกรูปที่เราต้องการใช้นะคะ จากนั้นพอเราเลือกรูปได้แล้ว เราก็จะมากดที่คำว่ากรอบเลยค่ะ และจากนั้นให้เราปรับแต่งรูปภาพนะคะ พอเราปรับแต่งเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่าต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นให้เราดูขนาดสติกเกอร์นะคะ ว่าจะให้สติกเกอร์อยู่ขนาดประมาณไหนนะคะ พอเราได้แล้วนะคะ ก็กดต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะให้เราปรับแต่งฟิลเตอร์หรือว่าวาดรูปนะคะ ถ้าเกิดทำเสร็จแล้วก็กดต่อไปเลยค่ะ จากนั้นมันก็จะขึ้นตัวอย่างสติกเกอร์ให้เราดูนะคะ ว่าสมมุติถ้าเกิดเราจะส่งสติกเกอร์อันนี้มันจะเป็นรูปภาพแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบแล้วก็กดบันทึกเลยค่ะ จากนั้นมันจะขึ้นมาให้ว่าต้องการบันทึกสติกเกอร์หรือไม่ จากนั้นก็กดคำว่าบันทึกเลยค่ะ คุณจากนั้นเราก็จะได้สติกเกอร์รูปแรกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้ แปด รูปถึง สี่สิบ รูปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำให้เสร็จกันเลยค่ะ พอทำเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็กดคำว่ายื่นคำขอจำหน่ายค่ะ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาให้ว่าจะให้เราทำว่าเราจะทำได้กี่รูปนะคะ หนูก็กดคำว่า ยี่สิบสี่ รูปค่ะ จากนั้นก็ให้กดเรียงสติกเกอร์นะคะ ว่าเราจะเอาสติกเกอร์เรียงแบบไหนบ้างค่ะ พอเรากดหมดแล้วนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าต่อไปค่ะ พอเราเลือกพอเรากดต่อไปมาแล้วก็จะให้เลือกนะคะ ว่าเราจะเอารูปหน้าปกเป็นรูปไหน พอเลือกเสร็จแล้วก็กดคำว่าต่อไปค่ะ จากนั้นมันก็จะขึ้นรายละเอียดการจำหน่ายนะคะ อันแรกก็จะเป็นชื่อสติกเกอร์นะคะ ส่วนอันที่สองก็จะเป็นคำอธิบายค่ะ ส่วนอันที่สามก็คือ ราคาการจำหน่าย ให้เพื่อนๆเลือกนะคะว่าเพื่อนๆจะจำหน่ายในราคาเท่าไหร่ น้ำว้าจะจำหน่ายในราคาที่ สามสิบห้า บาทนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าเสร็จสิ้นค่ะ จากนั้นมันจะเขียนว่าความเป็นส่วนตัว ไม่แสดงสติกเกอร์ที่ Line Store และร้านสติกเกอร์ในแอป ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้แสดงก็กดเข้าไป จากนั้นก็กดคำว่าแสดงสติกเกอร์ที่ Line Store และร้านสติกเกอร์ในแอปนะคะ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นค่ะ จากนั้นเราก็ไปกำหนดหมวดหมู่กันค่ะ น้ำว้าขอใช้หมวดหมู่น่ารักนะคะ แล้วก็จะมีหมวดหมู่อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ จากนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆกดได้แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ จากนั้นก็กดคำว่าต่อไปเลยค่ะ พอกดคำว่าต่อไปแล้ว ก็มันจะขึ้นคำว่าตัวอย่างสติกเกอร์นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆพอใจหน้าสติกเกอร์แล้วก็ให้กดคำว่าต่อไปค่ะ จากนั้นมันก็จะมีข้อกำหนดเกี่ยวกับการใช้สติกเกอร์นะคะ พอเลื่อนลงมาสุด มันจะมีคำว่าข้าพเจ้าขอแสดงความยินยอม ตามรายละเอียดด้านบน จากนั้นก็กดไปนะคะ พอกดเข้าไปมันจะขึ้นว่าส่งคำขอให้พิจารณา จากนั้นก็กดเข้าไปค่ะ จากนั้นมันก็จะขึ้นกับว่าต้องการส่งคำขอให้พิจารณาหรือไม่ ก็กดคำว่าส่งคำขอเลยนะคะ พอมันจะขึ้นว่าส่งคำขอแล้ว จากนั้นพิมพ์ว่าตกลงค่ะ และจากนั้นสติกเกอร์ของเราก็จะเขียนว่ารอการพิจารณา ซึ่งในหมวดนี้มันจะรอนานหน่อยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการให้มันแจ้งเตือน มันจะแจ้งเตือนในเมลของเราและก็ Line นะคะ เดี๋ยวเราไปรอการพิจารณากันเลยค่ะ พอสติกเกอร์ของเราได้พิจารณาเสร็จแล้ว ทาง Line เขาก็จะส่งมาให้ว่าการพิจารณาสติกเกอร์เสร็จสิ้นแล้ว สติกเกอร์ของคุณได้รับการอนุมัตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูสติกเกอร์ของเรากันเลยค่ะ ซึ่งสติกเกอร์ของเราพอกดเข้าไปมันจะเขียนว่าเริ่มจำหน่าย พอเรากดเข้าไปเขาก็จะขึ้นมาว่าเริ่มจำหน่ายสติกเกอร์หรือไม่ จากนั้นมันมีให้กดยกเลิกกับเริ่มจำหน่ายนะคะ เราก็กดเริ่มจำหน่ายกันเลยค่ะ พอพอกดเริ่มจำหน่ายแล้วเขาก็จะเขียนว่าดาวน์โหลดสติกเกอร์ฟรีได้เลย โปรดรอจนกว่าสติกเกอร์จะแสดงที่ร้าน จากนั้นก็กดกากบาทนะคะ ซึ่งเราก็สามารถกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของเราได้ ซึ่งในครั้งนี้เราก็ต้องรอก่อนนะคะ เพราะว่าทางสติกเกอร์มันยังไม่ได้ขึ้นมาในร้านนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันขึ้นหรือยัง กดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ มันจะมีคำว่า Store อยู่ ถ้าเกิดกดกดเข้าไปแล้ว เพื่อนๆไม่เจอและหรือว่ามันขึ้นว่า ไม่พบหน้าคุณหน้าที่คุณระบุ คือสติกเกอร์ของเรายังไม่ได้ถูกจำหน่ายในร้านสติกเกอร์นะคะ เพื่อนๆจะต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะขึ้นมาให้เรานะคะ เดี๋ยวเราไปรอมันกันเลยค่ะ ถ้าเกิดสติกเกอร์ของเพื่อนๆได้เริ่มจำหน่ายแล้ว เขาจะแจ้งเตือนมาว่าเริ่มจำหน่ายสติกเกอร์ของคุณแล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากดาวน์โหลดก็กดตรงนี้เลยค่ะคำว่าดาวน์โหลด พอกดเข้าไป ก็จะต้องรอแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเห็นนะคะว่ามันจะมีสติกเกอร์ของเราขึ้นอยู่ จากนั้นก็กดคำว่าดาวน์โหลดเลยค่ะ จากนั้นพอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราก็สามารถใช้สติกเกอร์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองใช้สติกเกอร์กันเลยนะคะ สติกเกอร์ของเราก็จะขึ้นมาให้ดูแบบนี้เลยค่ะ สติกเกอร์ของน้ำว้านะคะ ง่ายไหมคะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องwavan Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และน่าสนใจจากน้ำว้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ